สำหรับคาบนี้นะคะจะเป็นคาบของกิจกรรมเสริมพิเศษนะคะเด็กๆ ซึ่งในคาบกิจกรรมเสริมพิเศษของเรานะคะ ก็ตั้งแต่เวลา บ่ายโมง 20นะคะ จนถึงบ่าย 2:10 นนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ทั้ง 3 ห้องนะคะ ให้เด็กๆเตรียม เล่มน้องลิงขึ้นมานะคะ คัดไทยแล้วก็เล่มคณิตคิดเร็วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันในคาบกิจกรรมเสริมพิเศษนะคะ ซึ่งทั้ง 3 ห้องก็จะไปไม่เท่ากันแน่นอนใช่ไหมลูกสำหรับ 2 วิชานี้นะคะ ดังนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณแอนนะคะจะให้นักเรียน ทำตามนะคะ เลขที่หน้าของแต่ละห้องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเล่มน้องลิงกันก่อนนะคะ เด็กๆเตรียมเล่มน้องลิงขึ้นมา สำหรับห้องครูฝนนะคะ เล่มน้องลิงจะถึงหน้าที่ 6 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ห้องครูฝนทำหน้าที่ 7 แล้วก็ทำหน้าที่ 8 ค่ะทำ2หน้านะคะ ห้องครูฝน 1/1 ให้ทำหน้าที่ 7 แล้วก็หน้าที่ 8 นะคะ สำหรับห้องครูทิพย์นะคะ ห้องครูทิพย์เล่มน้องลิงคัดไทย จะทำถึงหน้าที่ 12 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ห้องครูทิพย์ทำหน้าที่ 13 แล้วก็ทำหน้าที่ 14 ค่ะ วันนี้ห้องครูทิพย์นะคะทำหน้าที่ 13 แล้วก็ทำหน้าที่ 14 ค่ะ ส่วนห้องครูแนทนะคะถึงหน้าที่ 11 แล้ว วันนี้ให้ขึ้นในหน้าที่ 12 แล้วก็ 13 ค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำคนละ2หน้านะคะ คุณแนททวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เล่มน้องลิงคัดไทย ห้องครูฝนนะคะ ให้ทำหน้า 7 กับหน้า 8 ห้องครูทิพย์ทำหน้า 13 กับหน้า 14 ห้องครูแนททำหน้า 12 แล้วก็ทำหน้า 13 ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะครูแนทห้องเราถึงหน้าที่
ถึงหน้า 11ครับ
อ๋อวันนี้เราจะขึ้นหน้า
หน้า
11 ใช่ไหมลูก
ที่10ครับ
โอเค คุณแนทขอโทษแล้วกัน
ใช่ครับ
อย่างนั้นขึ้นหน้า 11 กับหน้า 12 นะคะลงมือทำได้เลย มันขึ้นสไลด์ไม่ได้นะคะ นักเรียนเนื่องจากว่า ทั้ง 3 ห้องนะคะ เราไปไม่พร้อมกันนะลูกนะ ดังนั้นคุณแอฟบอกเลขหน้าแล้วนะคะ นักเรียนทำได้เลยนะคะ วันนี้ทำคนละ2หน้าพอ วิชาคัดไทยนะคะ เด็กๆต้องเขียนให้มันตรงกับเส้นปะนะคะถ้าใครเขียนไม่ตรงตามเส้นปะเวลาที่คุณครูตรวจคุณครูจะให้ลบแล้วก็เขียนใหม่นะ ดังนั้นถ้าใครไม่อยากทำงานซ้ำๆหลายรอบนะคะทำรอบเดียวให้ดีที่สุด ไม่ต้องรีบนะคะ เวลามีตั้ง 45 นาทีนะคะ เด็กๆซึ่งนานมากเลย เด็กๆสามารถค่อยๆนะคะ บรรจงเขียน ตรงไหนที่มันเป็นบรรทัดว่างๆนะคะ เราอย่าลืมเขียนคำคำนั้นนะคะ ลงไปด้วยนะลูก เห็นไหมคะ ข้างๆเส้นประมันจะมีเส้นบรรทัดว่างๆไว้ให้เราเขียนตามนะคะ ดังนั้นนักเรียนสามารถเขียนคำคำนั้นตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ลงข้างๆคำที่เป็นเส้นประได้เลย วันนี้ทำ2หน้าอย่าลืมนะคะ ระบายสีให้เรียบร้อยให้สวยงามด้วยนะคะ ใครสงสัยตรงไหนนะคะ เปิดไมโครโฟนถามคุณครูได้เลยนะคะ นักเรียนที่ปิดกล้องอยู่ทำด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวงานไม่เสร็จนะคะ ซินนี่ตั้งใจเขียนนะ เดี๋ยวงานไม่เสร็จนะ เข้าใจไหมลูก เดี๋ยวหลังจากคาบนี้นะคะ เราก็จะได้พักเบรกนะคะ 15 นาทีนะคะ แล้วก็จะมาเจอกันในชั่วโมงลูกเสือเนตรนารีนั่นเอง กฤษดาทำด้วยนะลูกนะ กฤษดานะ สมาชิกเราคนหนึ่งหายไปไหนนะ วันนี้ทำไมมันเหลือแค่31คน ใครหายอันปันหายแน่เลยไม่เห็นอันปัน
หนูมาค่ะ
อ๋อเห็นแล้ว โอเค ค่อยๆลากเส้นนะคะเด็กๆ การคัดไทยเนี่ยจะเป็นการฝึกสมาธินะคะ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือของเราด้วยนะคะ บางคนกล้ามเนื้อมือยังไม่แข็งแรงนะคะเด็กๆ ดังนั้นเนี่ยวิธีการเขียนตามเส้นปะนะคะช่วยได้ ธัญธรเขียนหรือยังธัญธร หันไปคุยกับจักรพัฒน์แน่เลยใช่ไหม
จักรพรรดิคือจูเนียร์ใช่ไหมอะคะคุณครูแนท
ใช่ค่ะ
เขียนแบบนี้ใช่ไหมอะคะคุณครูเนส ถ้ามันมีช่องว่างเหลืออยู่อะค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะแยมโล ถ้าตรงไหนนะคะ เส้นบรรทัดมันว่างๆนะคะ เด็กๆแสดงว่าเขาให้เราเขียนคำคำนั้นนะคะ ลงไปในบรรทัดนั้นด้วย เห็นไหมคะ ซึ่งแต่ละบรรทัดเนี่ยมันจะเว้นที่ว่างๆนะคะ ไว้ให้เรา นักเรียนก็ต้องคัดคำนั้นนะคะ ลงไปด้วยนะคะ เหมือนกับทุกๆครั้งที่เราทำผ่านมานะลูก คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิชาคัดไทย เหมือนปีที่แล้วรุ่นพี่พวกเราเขียนไม่สวยคุณแม่ก็ให้ลบนะคะ แล้วก็เขียนใหม่ เขียนจนกว่าจะสวย เร็วๆกันนะชา รีบดื่มนมแล้วก็ค่อยเขียนค่ะ หลังจากคาบนี้ก็จะได้ไปพักเบรกแล้วค่ะนักเรียน อดทนก่อนนะคะ ใครที่หิวขนมหิวนมนะคะ เดี๋ยวให้พักเบรก 15 นาทีนะคะ กินให้จุใจไปเลย ตอนนี้เขียนหนังสือก่อนนะคะ เรียนหนังสือก่อน
คุณครูคะคิดเลยต้องเขียนกี่หน้า คุณครูคะ คุณครูนะคะ
คะ
คุณ คณิตคิดเร็วต้องเขียนกี่หน้าอะคะ
น้องเยี่ยมโลทำเสร็จแล้วเหรอลูกคัดไทยอ่ะ
ยังค่ะหนูแค่ถามเฉยๆค่ะ
เดี๋ยวทำคัดไทยก่อนนะคะ ถ้าเวลาเราเหลือเดี๋ยวคุณจะให้ทำคณิตคิดเร็วนะคะ แต่ว่าน่าจะใช้เวลานานอยู่เพราะว่าเราต้องระบายสีด้วยนะคะสำหรับคัดไทย วันนี้ทำ2หน้าพอนะคะ กิจกรรมเสริมพิเศษของเรา เดี๋ยวคุณแอแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นักเรียนที่จะมาเรียน On-site นะคะ วันจันทร์หน้า ให้นักเรียนเตรียมเงินมาด้วยนะคะ 195 บาท เพื่อที่จะมาซื้อหนังสือวิชาดอลลาร์นะคะ เอาเงินใส่ในถุงแล้วก็ใส่ในกระเป๋านะคะ เตรียมให้ครูประจำชั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูประจำชั้นจะเป็นคนไปซื้อให้ เพราะว่านักเรียนที่มาเรียน On-site สัปดาห์นี้นะคะ เขาซื้อกันแล้วนะลูกนะ นะคะ ดังนั้นเตรียมเงินมาด้วย 195 บาทนะคะ สำหรับชุดไทยนะคะ เด็กๆตอนนี้นะคะ น่าจะมีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอครูประจำชั้นแจกให้นะคะ วันนี้นักเรียนที่เรียน On-site น่าจะได้แล้ว ชุดไทย นักเรียนทำนะคะ ทำรอคุณครูก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูไปสอบถามให้แป๊บหนึ่งนะคะ ว่าพรุ่งนี้ต้องแต่งกายด้วยชุดอะไรนะลูกนะ โอเคไหมเอ่ย เผื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ทำงานรอคุณแอดก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง นักเรียนคะ พรุ่งนี้ให้แต่งกายด้วยชุดไทยนะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยฟรีสไตล์นะคะ ขอให้เป็นธีมไทยๆก็พอนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เพราะว่านักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่นะคะ ยังไม่ได้รับชุดไทยเนาะ ดังนั้นสามารถแต่งชุดไทยนะคะ ของปีที่แล้วก็ได้นะลูกนะ เอามาใส่นะคะ เป็นธีมชุดไทยเอามาใส่ได้เลย
แล้วค่ะปีที่แล้วเป็นแบบไหนเหรอคะคุณครูแนท
อะไรนะลูก
เป็นแบบกระโปรงเหรอคะ
แบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่หนูเลย เสื้อจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อไทยยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมนะคะ ค่ายสังคมศึกษา มันจะตรงกับวันลอยกระทงพอดีเลยนะคะ เด็กๆ สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวต้องรอคุณครูห้องเสื้อผ้าแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะให้นักเรียนเนี่ยสามารถมารับชุดไทยได้ในวันไหนนะคะ แต่ว่านักเรียนที่เรียน On-site ที่โรงเรียนได้รับแล้ว เนื่องจากว่าคุณครูเขาจะต้องวัดตัวให้นะคะเด็กๆ เพราะว่าบางคนมันอาจจะตัวใหญ่ บางคนอาจจะตัวเล็กนะคะ โจงกระเบนอาจจะสั้นจะยาว อันนี้เราต้องวัดนะคะ เราไม่สามารถแจกไปเลยได้นะคะ ดังนั้นใครที่มาเรียน On-site นะคะ สัปดาห์หน้าก็จะได้รับชุดไทยไปด้วยนะคะ